เป็นคนหรือเปล่าคะ
ไม่
เป็นสิ่งมีชีวิตป่ะสิ่งมีชีวิต
ใช่
บางทีมันก็อยู่ในน้ำแก
ไอ้ที่ทายมาอย่างเงี้ยมีไอ้เพชรเข้าเขาที่สุดที่ทาย
กติกามีอยู่ว่าจะมีไพ่ทั้งหมด 5 ใบไพ่โจ๊กเกอร์คือ spy ไพ่ H คือ moderator และไพ่เลข 2 คือนักสืบ โดยที่จะมีเพียงแต่ 2 คนเท่านั้นที่รู้คำตอบว่าคืออะไร แต่ moderator จะไม่รู้ว่าใครคือ spy หน้าที่ของ spy คือชี้นำหรือถามคำถาม moderator เพื่อให้นักสืบทายให้ถูกว่าคำตอบคืออะไร โดยที่ห้ามถูกจับได้ว่าคือ spy
ไม่ มันสับไม่ได้
แล้วเกลก็มองนะคะ
อ่ะไม่เห็น
เนี่ยก็เลือกไปคนละใบ
เออจบ
อ่ะกูคนสุดท้ายก็ได้ครับ
อ่ะ มองของตัวเอง
ว้าย
อ่ะ เก็บไว้
จับมาคุณแม่
โอเค ใครเป็น moderator ยกมือ
ฉันเอง
โอเค ไปนั่งตรงเกม
มานั่งนี้แล้วใครเป็น spy กัน
โอเค
ก็โจ๊กเกอร์ในมือหนูเลยลูกเอาไว้ตรงนั้นได้ไหมฝาก
โอเค โอเค คนหลับตานะ ทุกคนหลับตานะ อ่ะ moderator ลืมตา มองว่าคำคำนั้นคืออะไร
อ่า
เออลุกขึ้นมาดูก็ได้
เห็นแล้ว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 
โอเค อ่ะ moderator หลับตา moderator หลับตา
อย่าหลี
อ่ะ spy ลืมตา
บ้าจะลืมตา
โอเค เห็นนะว่ามันคือคำว่า
เกมโป๊ละ
พร้อมนะ อ่ะ ทุกคนลืมตา
เย้
เย้
ทุกคนลืมตา อ่ะ3 นาทีจับเวลาเริ่มถาม
เป็นสถานที่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เป็นของใช้ในออฟฟิศไหม
ไม่ค่ะ
ของไม่ใช่
เป็นคนหรือเปล่าคะ
ไม่
เป็นสิ่งมีชีวิตป่ะสิ่งมีชีวิต
ใช่
ว้ายอะไรอ่ะ เป็นสัตว์
ใช่
ว้ายเป็นสัตว์สี่ขา
ไม่เชิง
เลี้ยงลูกด้วยนมไหม
เน่โดนความรู้ ใช่
กิน
เต่าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ตัวเฮหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่คนเนี่ย
เป็นสัตว์สองขาไหม
บางทีก็สองบางทีก็
จิงโจ้
มี
บางทีมันก็อยู่ในน้ำแก
อันตรายไหมคะ
อันตรายบ้างบางตัว
น่ารักไหมครับว้ายพญานาค
มันไม่มีขา
โอเคน้องน่ารัก
ก็น่ารักนะตอนเด็ก
ตัวอะไร
สัตว์ชนิดเนี้ยภาพยนตร์เอาไปทำไหม
ๆถ่ายได้ปะถ่ายได้เลยปะ challenge ได้เลยปะ
challenge ได้โหวตโหวตเอาโหวตอ่ะตั้งโหวต
เอาแล้วถ้าทายผิดทำไม
ขอโหวตหา
ว่าผิดก็คือผิด
ขอโหวตหา spy เลย
โหวตหา spy
โหวตโอเคโหวต
ชมพู่โหวตใคร
เพชร เพราะว่าไอ้ที่ทายมาอย่างเงี้ยมีไอ้เพชรเข้าเขาที่สุดที่ทาย
ฮะเข้าเขาอะไรวะ
เขาคำตอบไงใกล้เคียง
เจาะจงลึกเกิน
ไม่เพชรก็เกมอ่ะเนาะใบบัวเราไม่ใช่หรอก
ทำมาเป็นทำหนังด้วยไหมอะไรเงี้ย เออ มันถาม
เออนี่เริ่มมีเขากับพี่พูดแล้ว
อ่ะอันไหนใครเพชรอ่ะใครเพชร
เอาโหวตไปก่อนแล้วกัน
อ่ะเพชร3อ่ะ4เพชร4อ่ะโอเคโอเคอ่ะใครคือ spy
เห็นปะบอกแล้ว
ได้แค่คะแนนเดียวที่จับ spy ได้คำตอบคือ
คิงคอง
สมัยนี้ยังมีอยู่หรอ
มีสวนสัตว์
มีพาต้าไงพาต้าไง
ฮะ
มันเป็นครึ่งน้ำ
คิงคองพาต้าไง
บางทีก็อยู่ในน้ำบางทีก็อยู่บนบก